สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำหมี่นะคะ หรือหมี่ราดหน้าผักนะคะ วิธีทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราจะลงใต้คลิปให้นะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำซุปที่เราต้มนะคะ ต้มไว้สำหรับทำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปไปใส่ในหม้อค่ะ ส่วนใครอยากรู้วิธีการทำน้ำซุปก็ไปดูได้ใน EP8 นะคะ พอน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ขาไก่ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้ตัวนี้คือเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเติมซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีสันของหมี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราจะเอาหมูสับลงไปค่ะ ถ้าเราไม่ใส่หมูสับเราใส่เป็นอย่างอื่นได้นะคะ ใส่เป็นซี่โครงหมูได้ ใส่เป็นเนื้อไก่หรืออะไรได้ค่ะ แทนได้ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่ผักกวางตุ้งลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ผักเริ่มสุก เราจะเติมเลือดลงไปนะคะ จะใช้เป็นเลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ชิมรสตามชอบนะคะ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปค่ะ ผักเริ่มสุกเราจะใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันละลายน้ำลงไป เพื่อให้มีความข้นนิดนึงค่ะ คือไม่ข้นมาก จะคล้ายๆกับระหว่างราดหน้าหรือกระเพาะปลาค่ะ จะคล้ายๆกัน รสชาติการปรุงก็คล้ายๆกันค่ะ แต่จะไม่ข้นเท่าราดหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ความข้นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอแป้งมันสุก เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊ส แล้วไปจัดจานต่อค่ะ อันนี้คือเส้นหมี่ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักน้ำราดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งหั่นนะคะ ใส่ถั่วงอกค่ะ ทานคู่กับถั่วงอก ใส่พริกไทยป่นไปนิดนึง แล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมี่หล่มเก่า ลองทำทานกันดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอให้อร่อยกับอาหารที่ทำนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ